ขอบคุณคุณพัฒมนอุชินสำหรับการ donate สนับสนุนค่ากะเพราหมูกรอบมา สองร้อย บาทนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธภูตถังซานทุกคนทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ก็ผ่านสงกรานต์ไปแล้วเนาะ แต่อากาศก็ยังคงร้อนอยู่เช่นเคยนะฮะ พวกเราก็ซ้อมตกนรกกันต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงตัวละครที่ร้อนแรงไม่แพ้กันนะครับ นั่นก็คือฮั่วอู่นั่นเองฮั่วอู่เขียนแบบนี้นะครับ จะเป็นอักษรเพลิงแล้วก็อักษรเต้นรำในภาษาจีนนะครับ ความหมายก็จะประมาณว่าระบำเปลวเพลิงหรือระบำเปลวไฟอะไรประมาณนี้ครับฮั่วอู่มีอายุ สามสิบ ปีตอนจบภาคหนึ่งนะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรเนาะ สังกัดโรงเรียนอัคคีโชติช่วงจากจักรวรรดิเทียนโต ดำรงตำแหน่งเป็นรองหัวหน้าทีมนะครับ ระดับพลังวิญญาณที่เปิดเผยล่าสุดก็คือระดับ ห้าสิบสี่ สายเลือดเผ่าพันธุ์มนุษย์ วิญญาณยุทธเงาเพลิงสายควบคุมนะครับ เป็นสายควบคุมที่ควบคุมองค์ประกอบธาตุไฟหรือธาตุเพลิงเนาะ วงแหวนวิญญาณ สองเหลือง สองม่วง หนึ่งดำ เท่าที่ปรากฏให้เราเห็นเนาะฮั่วอู่เป็นเด็กสาวหน้าตาสะสวย ด้วยผมยาวหยักสีแดงเข้มที่ห้อยลงมาถึงเอวของเธอ ใบหน้าที่ขาวเนียนละเอียดอ่อน ดวงตาโตคู่หนึ่งที่เปล่งประกายด้วยแสงสีเงินจางๆ ชุดทีมสีแดงเข้ากับเธออย่างลงตัว และด้วยผมยาวสีแดงเข้มของเธอทำให้เธอสะดุดตาราวกับเปลวไฟ เธอสูงและมีรูปร่างสมส่วน มีรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าตลอดเวลา และมีแสงสีแดงจางๆปรากฏไปทั่วร่างกายของเธอ ฮั่วอู่เป็นนักเรียนจากโรงเรียนอัคคีโชติช่วง พ่อของเธอเป็นผอ.ของโรงเรียน และตัวเธอเองก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์อย่างมาก โดดเด่นในหมู่วัยเดียวกัน ในการแข่งขันประลองวิญญาณจารย์ เธอเป็นรองหัวหน้าทีมของโรงเรียนอัคคีโชติช่วง เข้าร่วมแข่งขัน โดยเป็นตัวแทนในเขตปกครองของจักรวรรดิเทียนโต และได้ผ่านเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายที่สำนักวิญญาณยุทธ หลังจากเหตุการณ์การไล่ล่าของสำนักวิญญาณยุทธ โรงเรียนอัคคีโชติช่วง เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับผลกระทบ และได้หลบหนีเข้าร่วมกับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ ต่อไปทักษะวิญญาณเงาเพลิงของฮั่วอู่นะครับ โดยทักษะวิญญาณของฮั่วอู่จะปรากฏมา สาม ทักษะนะครับ ทักษะวิญญาณที่ สาม ที่ สี่ และที่ ห้า ทักษะวิญญาณที่ สาม ระดับพันปี วงแหวนเพลิงสกัดกั้น เมื่อใช้ทักษะนี้เปลวไฟรูปวงแหวนที่ว่าวับปะทุขึ้นทันที และแพร่กระจายไปยังที่ที่ต้องการ ทักษะนี้ไม่มีพลังโจมตีแต่สามารถขับไล่ศัตรูทั้งหมดในขอบเขตวงแหวนไฟสกัดกั้น รัศมีครอบคลุมทักษะวิญญาณมีเส้นผ่านศูนย์กลาง หกสิบ เมตร และสูง สาม เมตร ตราบใดที่ทักษะการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามไม่เกินพลังวิญญาณของฮั่วอู่มากกว่า สิบ ระดับ ทักษะทั้งหมดที่อยู่ในวงแหวนไฟจะถูกขับออกชั่วคราว ทักษะวิญญาณที่สี่ ระบำอัคคีตะวันฉาย ระดับพันปี เมื่อใช้ทักษะนี้เปลวไฟควบแน่นในมือ ควบแน่นเป็นลูกไฟสีขาวขนาดใหญ่เหนือศีรษะ ซึ่งสามารถล็อกคู่ต่อสู้ได้ ลูกไฟนั้นเร็วแรงและทรงพลัง สามารถดูดซับและเพิ่มพลังของทักษะด้วยความช่วยเหลือของพลังวิญญาณจากเพื่อนร่วมทีม ทักษะวิญญาณที่ห้า ระดับหมื่นปีเปลวไฟอุกกาบาต รวบรวมอุกกาบาตเพลิงหลายดวง พุ่งเข้าหาศัตรู อุกกาบาตเพลิงแต่ละดวง มีพลังระเบิดที่แข็งแกร่ง ต่อไปทักษะอื่นๆของฮั่วอู่นะครับ เป็นทักษะวิญญาณคิดค้นเองเนาะ วงแหวนหลอมรวม สามารถหลอมรวมพลังวิญญาณของวงแหวนทั้งหมดมาใช้ในทักษะเดียวได้ในพริบตา ต่อไปไทม์ไลน์การปรากฏตัวของฮั่วอู่นะครับ ปี สองพันหก หกร้อยสี่สิบห้า อายุ สิบเก้า ปี พลังวิญญาณระดับ สี่สิบเอ็ด เข้าร่วมประลองวิญญาณจารย์ระดับสูง โดยเป็นตัวแทนของโรงเรียนอัคคีโชติช่วง สังกัดจักรวรรดิเทียนโต ปี สองพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด อายุ ยี่สิบห้า ปี พลังวิญญาณ ห้าสิบสี่ โรงเรียนอัคคีโชติช่วงได้รับผลกระทบจากการไล่ล่าของสำนักวิญญาณยุทธฮั่วอู่และโรงเรียนจัตุรธาตุทั้งหลายได้เข้าร่วมโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เป็นช่วงเดียวกับที่ถังซานประลองกับฮั่วอู่ซวงและเฟิงเซี่ยวเทียนนะครับ ปี สองพันหกร้อยห้าสิบหก อายุ สามสิบ ปี เข้าร่วมสงครามที่ด่านเจียหลิง โอเค มาพบกันในช่วงต่อไปช่วงตอบคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ที่นำมาตอบจะเป็นคอมเมนต์จากคลิปของไต้เย่าเหิงนะครับ มาที่คอมเมนต์แรกคิดว่าภาคนี้อนิเมะจะทำทั้งหมดกี่ตอนครับ หรือว่าเท่ากับภาคถังซานเลย ผมว่าน่าจะไม่ห่างกันมากนะฮะ เพราะว่าภาคแรกเนี่ยดูเหมือนว่าจะดำเนินเนื้อเรื่องตามนิยายเป๊ะๆเลยนะฮะ ก็คือแต่ละตอนเนี่ยจะไม่ได้ห่างกับนิยายมากเนาะ แต่ว่าในภาคสองเนี่ยเดินเรื่องค่อนข้างเร็วนะฮะ ผมคาดว่าทางทีมงานอนิเมะเองเนี่ยก็ต้องการทำภาคสามนะฮะ ก็เลยแบบดำเนินเนื้อเรื่องในภาคสองค่อนข้างเร็วเนาะ อนิเมะเนี่ยผมคาดว่าถ้าภาคสองจะมีตอนเยอะกว่าภาคแรกเนี่ยก็คงมีเยอะกว่าภาคแรกไม่มากเนาะ อันนี้ผมแค่เดานะฮะ คอมเมนต์ต่อไปในบรรดาพระเอกทั้งหมดถังซานเก่งที่สุดไหมครับ ถ้าพูดถึงเรื่องความโกงของสายเลือดเนี่ยพระเอกภาคสี่โกงที่สุดนะครับ ถ้าพูดถึงความด้อยด้านสายเลือด พระเอกภาคสองหรือฮั่วอีเฮาเนี่ยด้อยที่สุดเพราะว่าเป็นมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะไม่ได้เป็นลูกครึ่งหรือลูกเสี้ยวสัตว์วิญญาณ แต่ถ้าสายเลือดกลางๆเนี่ยในบรรดาพระเอกเนี่ยจะเป็นถังซานและถังอูหลินเนาะแต่พูดถึงว่าสายเลือดโกงเนี่ยมันทำให้ต่อสู้เก่งก็จริงนะฮะแต่การต่อสู้เนี่ยมันก็ต้องอาศัยประสบการณ์อะไรต่างๆเนาะ ถ้าให้ถังเซียนอีไปสู้กับเทพมังกรรุ่นแรกเนี่ย ผมว่าถังเซียนอียังไงก็สู้ไม่ได้เนาะ พระเอกที่เก่งที่สุดในดวงใจผมก็ต้องเป็นถังซานครับ เพราะว่ามันมีทั้งความเหลี่ยม ความเก๋าเกมอะไรต่างๆ ที่แบบถังเซียนอีก็ทำไม่ได้นะฮะ บางอย่างที่ถังซานทำเนาะคอมเมนต์ต่อไปขอข้อมูลน้องส้มหน่อยครับ เดี๋ยวถ้าภาพของจิวจื่อออกแล้วเดี๋ยวจะทำให้นะฮะ หลังจากเสร็จการประลองวิญญาณจารย์ครั้งนี้ฮั่วอีเฮาน่าจะได้ไปเรียนแลกเปลี่ยนที่โรงเรียนสุริยันจันทรานะฮะ เดี๋ยวเราจะได้เจอจิวจื่อในอนาคตอันใกล้นี้เนาะ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ไม่รู้จะถามอะไร ไม่รู้จะถามอะไร แต่ให้รู้ไว้ว่าติดตามเสมอนี่ ฮ่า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 ขอบคุณที่ติดตามและสนับสนุนกันอยู่ตลอดนะครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ไปฟังสปอยมา เขาว่าตอนจบรัชทายาทเป็นใต้หลัวลี่ ลูกชายคนเล็กของไต้เฮานะคะ อันนี้ผมจำผิดจริงๆครับทุกคน ผมสับสน ผมคิดว่าไอ้ไต้เย่าเหิงเนี่ยเป็นไต้หลัวลี่อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยแบบว่ามาแบบงงๆอะฮะทุกคน ก็ต้องขอบคุณคอมเมนต์ด้วยนะฮะที่แบบว่ามาแก้ไขมาอะไรให้กันเนาะ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ แอดช่วยบอกหน่อยครับ ถ้าหากราชาวานปีศาจภาพหนึ่งสู้กับจักรพรรดิทรราชตาปีศาจภาพสองใครจะชนะ ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นราชาวานทะเลลึกนะฮะ มันเป็นสัตว์ทะเลก็จริงเนาะ แต่พอมันอายุล้านปีปุ๊บเนี่ย มันสามารถสู้บนบกได้นะฮะ แล้วสู้เก่งด้วย ฝีมือของราชาวานปีศาจทะเลลึกเนี่ย พอๆกับตี้เทียนเลยนะฮะ ถ้าแบบตี้เทียนไม่หลับตอนภาคหนึ่งเนี่ย ถ้าสู้กับราชาวานปีศาจทะเลลึกเนี่ย สูสีฮะ กินกันยากฮะ ซึ่ง จักรพรรดิทรราชตาปีศาจนี่คงสู้ไม่ได้แน่นอนเนาะคอมเมนต์ต่อไปนะครับทำไมเขาไม่ทำมังงะทีละภาคครับทำไม่จบสักภาคเหนือทำจบแล้วแต่ผมหาไม่เจอคือเป็นตามที่พูดเลยครับมังงะไม่ได้ทำทีละภาคแล้วก็ทำไม่จบสักภาคด้วยนะเพราะว่าอะไรหลายๆคนสงสัยนะครับเพราะว่านิยายเนี่ยมันสามารถเขียนปีเดียวหรือสองปีจบนะฮะองค์ประกอบของนิยายเนี่ยมีแค่ตัวหนังสือแล้วก็บรรยายเท่านั้นเองแต่มังงะนะฮะมันมีทั้งองค์ประกอบภาพและข้อความจัดเรียงให้สมบูรณ์และเล่าเรื่องได้เหมือนกับนิยายซึ่งถามว่ามังงะสตาร์ตตอนไหนสตาร์ทใกล้เคียงกับนิยายเลยครับนิยายออกมาไม่เกินสามเล่มครับมังงะเริ่มเขียนแล้วนิยายเขียนได้เดือนละเล่มแต่มังงะต้องวาดต้องเขียนอาทิตย์ละตอนซึ่งไม่แปลกครับที่มังงะจะทำไม่จบสักภาคเพราะว่าอย่างนิยายเนี่ยเขียนจบไปแล้วมังงะยังไม่ได้ครึ่งทางเลยอะไรประมาณเนี้ยพอขึ้นภาคสองปุ๊บเขาก็เขียนภาคสองต่อเลยอะไรประมาณนี้ครับทำคลิปความแตกต่างของวิญญาณจารย์แต่ละภาคหน่อยครับถ้าพูดถึงความแตกต่างวิญญาณจารย์แต่ละภาคสามารถสามารถดูคลิปแต่ละยุคของตำนานจอมยุทธภูตถังซานได้เลยนะฮะในคลิปก็จะพูดถึงแต่ละยุคแล้วก็วิญญาณจารย์แต่ละยุคด้วยเนาะว่าแนวทางการฝึกฝนเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ครับโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลตัวละครของฮั่วอู่และช่วงตอบคอมเมนต์นะครับถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับช่วงนี้ก็แดดร้อนมากนะครับก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วยเนาะเพราะว่าพอเจ็บป่วยมาแล้วมันก็ลำบากเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ